สวัสดีครับ วันนี้มาลุ้นกันอีกคลาสหนึ่งนะฮะกับ Het Clown ที่น่าเก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับ อันนี้ผมตั้งใจที่จะทำ Black Pastel Enchi Het Clown นะครับ เพราะว่า Black Pastel Enchi เนี่ยมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Act Light Super Act Light Super Form เป็น แอล เอส กัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ combo นี้คู่กันเอาไปเข้ากับไลก็จะไม่ได้ normal ไม่ได้ลูก normal นะครับ เพราะฉะนั้นน่าสนใจมาก แล้วเวลาเขาเข้ากันเนี่ย เนื่องจาก super form มันจะมันจะแสดงผลออกมาในเรื่องของสีสันในเรื่องของ pattern ที่มันดูดีขึ้นกว่าปกตินะฮะ ออลองดูกันว่าคลาสนี้เราได้ combo อะไรบ้าง ตัวเมียแม่เป็น Enchi YB นะครับ แล้วก็ตัวผู้เป็น Black Pastel Lesser Clown นะครับผม ก็จะติด lesser อยู่หลายฟองมากนะครับ ก็แต่ก็มี ตัวที่เป็น Black Pastel Enchi YB มา ให้เห็นบ้าง นะครับ ยังไงเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวอัปเดตให้ครับผม แต่ว่าทุกตัวก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown ครับ วันนี้มาอัปเดตอีกคลาสหนึ่งนะฮะ คลาสนี้ทำเป็น Het Clown ใน combo ของ Black Pastel หรือไม่ก็พวก OD YB อะไรประมาณนั้น แม่เป็น Enchi YB แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวพ่อเป็น OD Black Pastel Lesser Clown นะครับ ลองดูกันว่าได้อะไรบ้าง ใจจริงเนี่ย ได้หมดเลย ขอให้ Lesser มาน้อยๆหน่อยแล้วกัน อยากจะได้พวก OD Black Pastel YB นะฮะ Het Clown นะครับเอ่อแต่ดูแล้ว Lesser ก็มาเยอะพอสมควร OD ก็มาบ้างนะครับ อย่างตัวนี้ก็ OD Enchi YB เพศผู้นะครับ นี่ก็ผมดูเป็น OD Enchi Black Pastel ไม่ชัวร์ YB คิดว่าไม่มี น่าจะเป็น OD Enchi Black Pastel ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown เพศเมีย ก็ตัวหนึ่งแต่ตัวนี้โอกาสมี YB สูงกว่า ก็ประมาณ Black Pastel Enchi YB เพศเมียนะครับตัวนี้ดึงแรงเดี๋ยวคอขาด ตัวนี้เป็นคิดว่านะครับ คิดว่าเป็น Black Pastel Enchi YB YB มีแน่นอน Black Pastel มีแน่นอน คิดว่าเป็น Black Pastel Enchi YB แล้วก็มี OD ด้วย คงตีเป็น Black Pastel Enchi YB Pos OD ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown เพศผู้ เสียดายถ้าตัวนี้เป็นเพศเมียนี่อะไรที่น่าเก็บมากๆ ตัวนี้ก็เป็น Lesser เดี๋ยวเราดูออกคราบนะฮะจะเห็นชัดขึ้น น่าจะเป็น Lesser YB Het Clown นะครับ เพศเมียนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น combo ที่มี Lesser เข้ามาผสมแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น ผมดูเป็น Black Pastel Enchi Lesser ไม่มี YB เพศผู้ ดูยังไงมี YB ไม่มี YB ในใน combo นี้นะฮะ ดูข้างท้องฮะ ตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆว่าจะมีแกรนิตลงมา มีลายลงมาถึงท้อง แต่มันแรงไม่ ไม่เท่าอ่ะครับ แรงไม่เท่า แรงไม่ถึงกับมี YB เนี่ยครับ ถ้าเกิดมี YB เนี่ย มันต้องดึงลงมาขนาดนี้เลย ต้องดึงลงมาให้เห็นขนาดนี้ เนี่ยครับ คือมี YB อย่างตัวนี้ก็เป็น Lesser Black Pastel Enchi YB Enchi ไม่ชัวร์นะฮะ เดี๋ยวผมอัปเดตกันอีกทีนึงดีกว่า อาจจะเป็นแค่ Black Pastel Lesser YB Het Clown เนี่ยฮะ ตัวที่มี Enchi ชัวร์ๆถ้าเป็น Black Pastel Lesser Enchi YB ดู YB ทำนะฮะ เนี่ยฮะ YB ที่มีใน Black Pastel Lesser มันจะอย่างนี้เลยฮะ ขึ้นชัดมาจนถึงปลายหางเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวออกคาบผมมาอัปเดต Morph combo ที่มันชัดเจนแน่นอนอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ทั้งหมดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Clown แล้วรู้สึกว่าได้ตัวเมียหลายตัวเหมือนกัน เอ่อ ท่านเพื่อนอยากเก็บ ตัวเมียไว้เป็นอะไหล่ทำหรือว่า combo แรงๆที่เป็นตัวผู้ในนี้นะฮะ ยังไงเลือกชมจากคลัชนี้ได้นะครับ